มีล้านแรกภายใน2เดือนด้วยต้นทุน0 บาท ผมเป็นตำรวจครับชีวิตผมก่อนหน้านี้ก็เหมือนตำรวจธรรมดาทั่วๆไปมีเงินเดือน10,000 กว่าบาทมีบ้านหลวงอยู่มีภาระหน้าที่ที่สำคัญคือมีหนี้ด้วยการที่ผมมีหนี้เนี่ยนะครับมันก็เลยทำให้เงินเดือนเนี่ยเหลือเข้าบัญชีเนี่ยเดือนละแค่ 4,000 บาทเท่านั้นเองและมันเป็นอย่างนี้ตั้งแต่ตอนผมเป็นร้อยตรีใหม่ๆด้วยเหตุนี้นะครับผมจึงต้องขวนขวายหาทุกวิถีทางเพื่อที่จะทำให้คุณภาพชีวิตดีขึ้นแต่มีเงื่อนไขหนึ่งซึ่งเป็นกฎเหล็กในชีวิตผมเลยก็คือวิธีนั้นมันต้องเป็นวิธีที่สุจริตชีวิตของผมเริ่มดีขึ้นหลังจากที่ผมได้ทำสติกเกอร์ไลน์แล้วก็เป็นติวเตอร์ภาษาไทยให้กับเพจนายร้อยของพี่พันธ์ซึ่งพี่พันธ์เนี่ยแหละครับเป็น key man คนสำคัญเลยที่พาผมมารู้จักกับ iClass ของพี่เอเทนแล้วก็พี่ un+chirdpong ตอนนั้นเนี่ยเป็น iClass 7 นะครับExpert Business สร้างธุรกิจจากสิ่งที่ถนัดตอนแรกนะครับเรียนไปด้วยความไม่เชื่อมั่นไม่รู้หรอกว่าคุณเอเทนเนี่ยเป็นใครผมกำลังฟังใครอยู่คนนี้มีดีอะไรเจ๋งอะไรและจะเปลี่ยนชีวิตเราได้ยังไงแต่พอฟังเนื้อหาวันแรกวันเดียวเท่านั้นแหละแบบเปลี่ยนความคิดเลยคือต่อมความเป็นไปได้ในใจมันโตขึ้นมาทันทีเลยหลังจากนั้นนะครับผมก็ตัดสินใจที่จะตั้งใจเรียนจะทำการบ้านจะส่งการบ้านแล้วก็จะทำทุกสิ่งทุกอย่างที่พี่เอเทนแนะนำโดยไม่มีเงื่อนไขด้วยและเพียงแค่โมดูลที่3นะครับในหัวข้อการหาความเชี่ยวชาญผมตัดสินใจส่งการบ้านแล้วมันก็เป็นการบ้านที่เปลี่ยนชีวิตผมไปตลอดกาล หลังจากจบ iClass 7 ผมมีเงินในบัญชีเพิ่มขึ้นจาก 6,000 เป็น 600,000 บาททั้งหมดนี้ภายในเวลาแค่1เดือนและคลาสนี้ก็ไม่ได้มีแค่ผมคนเดียวที่สามารถทำแบบนี้ได้มันมีคนสร้างเงินแสนได้มากมายเต็มไปหมดและหลังจากนั้นพี่เอเทนเปิด iClass รุ่นที่8เปิดตัว product ทะลุล้านผมไม่ลังเลเลยที่จะไปต่อและนั่นก็เป็นการตัดสินใจที่ถูกต้องที่สุดครั้งหนึ่งในชีวิตเพราะหลังจากที่ผมเรียนจบ iClass 8ซึ่งมีเทคนิคมากมายเต็มไปหมดในการเปิดตัว product ให้ทะลุล้านผมเอาเทคนิคมาแค่ข้อเดียวเท่านั้นแล้วก็มาใช้มันอย่างจริงจังมันส่งผลให้คอร์สสติกเกอร์ไลน์ของผมกลายเป็นคอร์สเงินล้านได้ภายในระยะเวลาเพียงแค่14วันรายได้จากคอร์สสติกเกอร์ไลน์รุ่นที่2 1,400,000 บาทรวมกับคอร์สสติกเกอร์ไลน์รุ่นที่1 600,000 บาทรวมกันเป็น2ล้านบาทนั่นหมายความว่านอกจากผมจะสามารถสร้างรายได้1ล้านบาทจาก iClass 7 และ iClass 8 ได้แล้วล้านที่2ก็ตามมาติดๆ ขอบคุณพี่เอกับพี่อั๋นนะครับและที่สำคัญที่สุดคือขอบคุณพี่พันธ์ ที่พาผมเข้ามาสู่สังคมแห่งความเป็นไปได้สังคมนี้คุณเองก็เช่นกันนะครับตั้งเป้าหมายที่จะมีล้านแรกได้แล้วเลือกต้นแบบให้ดีๆแล้วก็ทำตามอย่างไม่มีเงื่อนไขคุณจะรู้ว่าการมีล้านแรกมันไม่ได้ยากอย่างที่คิดผมเป็นคนแรกของ Hall of Fame คนที่2ตามมาติดๆคนที่3 4 5กำลังจะเกิด คุณต้องเป็นหนึ่งในนั้นถ้าวันนี้ตำรวจตระเวนชายแดนที่มีหนี้คนหนึ่งสามารถเปลี่ยนชีวิตของตัวเองได้ด้วย iClass คุณเองก็ทำได้เช่นกัน ใครที่ต้องการแนวคิดดีๆและพลังบวกที่มีอย่างไม่จำกัดผมรอคุณอยู่ที่เพจข้าราชการนอกกะลาแล้วพบกันนะครับ